สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามนะฮะช่อง YouTube ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 25 นะครับ มีนาคม 2563 นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเหลือรายละเอียดของงานนะครับ คืองาน ตอกเสานะครับ ตอกเสารั้วนะครับ แล้วก็ ย่ำคันล้อมที่นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะพามารับชมนะครับ หน้างานสวนตรงนี้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับตอกเสารั้วนะครับ ก็ทำคันล้อมที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่4ไร่นะครับ ใช้เวลาขุดก็ประมาณ10 กว่าวันนะฮะในการขุดตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับที่พี่ๆเห็นนะครับ ก็จะเป็น โคกนะฮะอยู่ที่ประมาณ2งานได้นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางเข้านะฮะเชื่อมต่อนะครับ มาจากทางข้างหน้าสวนนะฮะความกว้างของถนนก็อยู่ที่6 เมตรนะฮะถึง7 เมตรนะครับ ก็รถสามารถนะฮะเข้ามาขับเข้ามาแล้วมาจอดได้นะฮะจอด แอบแล้วก็แอบกันได้นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถขับอ้อมไปอย่างนี้ได้นะฮะตามคันล้อมที่นะครับ บ่อน้ำตรงนี้เป็นบ่อน้ำโมเดลนะครับ อยู่ข้างหน้าสวนนะฮะ ก็ความลึกอยู่ที่5 เมตรนะครับ เจาะสะดือลงไปนะครับ ลงไปอีกประมาณ1.50 เมตรนะครับ ส่วนจากพื้นเก่าลงมาก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับ ตรงนี้เราเก็บงานเรียบร้อยนะครับผม ก็ชานนะฮะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรถึง4 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นชานชั้นดินเก่านะครับที่ดินดั้งเดิมมาแต่ก่อนนะครับผม เราก็เกลี่ยปัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ระหว่าง ประเทศไทยนะฮะไปประเทศลาวนะฮะหรือว่า เป็นทางขนส่งหลักนะครับของ ระหว่างลาวกับไทยนะครับผมก่อนที่จะเข้ามุกดาหารนะฮะหรือข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ก็ถือว่าเราสัญจรเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ตอนนี้งานของเรายังไม่เสร็จนะฮะตรงนี้ต้องเดินเหยียบนะครับ แล้วก็ตกแต่งอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็มีบ่อโมเดลอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นบ่อทรงเลข8นะฮะ เลข8อาราบิกนะครับผม ดูเนื้องานนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เนื้องานที่เราทำนะฮะตอนนี้ไมโครก็เกียร์แต่งเรียบร้อยนะครับ เหยียบนะครับ ก็จะมีความคดโค้งนะฮะของคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะโค้งไม่มากนะครับ โค้งกำลังพอดีนะครับ ก็มีคลองขนาดใหญ่เก็บน้ำกระจายความชุ่มชื้นในแต่ละพื้นที่ได้ก็ มหาศาลนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับที่เราวางนะเดี๋ยวผมพามาชมนะฮะบ่อตรงนี้จะเป็นบ่อเลข8นะฮะ ท่อที่ใช้วางจะเป็นท่อ PVC นะครับ ก็เชื่อมต่อระหว่างบ่อตรงนี้นะครับ ไปที่คลองไส้ไก่ เมื่อน้ำเต็มคลองไส้ไก่ ก็จะทะลักเข้ามาที่ ท่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงไปในบ่อน้ำนะครับ ก็เจ้าของที่นะครับจะทำการสูบน้ำมาใส่นะครับ ก็ ต้องต่อแป๊บนะฮะต่อจากตรงนี้ลงไปตรงกลาง เพราะว่าถ้าเราต่อ แป๊บนะฮะท่อ PVC นะฮะ ไม่ไปถึงแกนกลางนะฮะทำให้ อาจจะทำให้นะครับหน้าดินของเราพังลงไปกลบบ่อนะครับ พามาชมนะครับ ก็ตรงนี้เราเก็บงานเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่คันล้อมที่นะครับ ที่เราต้องเก็บงานอีกที่หนึ่งนะครับ บ่อน้ำตรงนี้นะครับ มีความลึกอยู่ที่ประมาณนะครับ6เมตรนะครับ6ถึง7เมตรนะครับ เจาะสะดือลงอีก2เมตรนะครับ ความลึก ของพื้นเก่าเนี่ยประมาณจากพื้นเก่าลงไปพื้น ตรงนั้นนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับ ขุดแล้วไม่เจอน้ำนะครับ แต่เจอชั้นดินอุ้มน้ำนะฮะก็คือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถนะฮะรองรับน้ำฝนได้นะครับคลองไส้ไก่ก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มีบ่อ ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเจ้าของที่เขาบอกว่าจะ นำ เครื่องจักรนะครับ เจาะน้ำบาดาลนะฮะมาลงเจาะนะครับ อันนี้ผมพามาชมนะฮะเนื้อพังของงานนะครับ ตรงนี้เราเก็บงานเรียบร้อยนะครับ มีชานตะพักอยู่ที่ประมาณ2เมตรถึง3เมตรนะครับ ก็จะมีนะครับคลองไส้ไก่แล้วก็เจาะหลุมขนมครกไปด้วยนะฮะเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ เพื่อ เป็นทางน้ำ ให้น้ำไหลที่ดีน้ำกระเพื่อมนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมขนมครกนะฮะเจาะเป็น สะดือลงไปนะครับ ประมาณอีกเมตรหนึ่งนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ2เมตร50นะครับ ประมาณการอยู่ที่2เมตร50ตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุดเบ้านะครับ เป็นที่ เจาะลงไปนะครับ นี่ฮะ ก็ตรงนี้ความลึกก็อยู่ที่4เมตรนะฮะโดยประมาณนะครับ ก็คันล้อมที่นะครับรอบสวนนะฮะจนไปถึงข้างหน้านะครับ ถึงจะเป็นบ่อน้ำหลัก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่คั่นระหว่างคลองนะฮะคือเราสามารถสูบน้ำจากฝั่งนู้นนะฮะมาฝั่งนี้ได้นะครับ โดยมีที่กั้นคลองตรงนี้นะครับส่วนตรงต้นไม้นะครับแล้วก็เราสามารถเดิน นะครับลงจากตรงนี้ ขึ้นไปฝั่งนู้นได้นะครับ เป็นที่กั้นของคลองน้ำนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะพานะครับไปรับชมมุมสูงๆนะครับ ของหน้างานตรงนี้นะครับว่า จะเป็นรูปแบบไหนนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือแค่เหยียบคันล้อมนะครับก็ความคืบหน้าของน้ำน่าจะ 95% ได้นะครับ ก่อนที่จะทำการย้ายเครื่องจักรนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาปรึกษาสอบถามนะครับ เรื่องขุดโคกหนองนานะครับหรือว่าสนใจงานขุดก็ โทรมาสอบถามผมได้นะครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0827511163 นะครับ ก็โทรมาปรึกษาสอบถามได้นะครับเรื่องงานขุดโคกหนองนานะครับ หน้างานตรงนี้นะครับผมลืมบอกไปอยู่ที่อำเภอไทยเจริญนะครับ จังหวัดยโสธร ส่วนอีกคันหนึ่งอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเลยนะครับ แล้วก็อำเภอศรีขอรภูมิ สังขะนะครับศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือสังขะนะครับ ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีอยู่4คันนะครับที่ลงใช้งานขุดอยู่นะครับ ส่วนคันนี้นะครับเสร็จตรงนี้เราจะย้ายไปที่อีกที่หนึ่งนะครับก็ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 5-6 กิโลได้นะครับ ก็จะเป็นไซต์งานนะครับของพี่ เขานะครับท่านหนึ่ง เดี๋ยวผมจะส่งท้ายนะฮะด้วยคลองไส้ไก่นะครับตรงนี้นะครับ ก็ ไม่มีน้ำนะครับแต่เป็นชั้นดินอุ้มน้ำนะฮะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ตรงนี้เรายังไม่เก็บงานนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินมาเก็บงานประมาณเนี้ยนะฮะปัดให้เรียบร้อยนะฮะ รถของเรานะ320นะครับใหญ่แล้วก็ แข็งแรงนะฮะเรื่องการขุดเจาะเนี่ยทำงานได้รวดเร็วนะครับ คนขับก็มืออาชีพนะฮะขับมา30 กว่าปีนะครับ ก็จะขอจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพี่ๆไปรับชมนะครับ มุมสูงๆนะฮะของโคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ